ครับก็สวัสดีป.3 ทุกคนอีกครั้งนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เราจะต้องเจอกันเนาะวันนี้ก็ สิ้นเดือนนะครับถือว่าเป็นสิ้นเดือนของเดือนสิงหากำลังจะผ่านไปแล้วเราก็ใกล้จะจบในเทอมแรกแล้วก็ใกล้จะหมดเรื่องที่เราจะเรียนกันแล้วมันเหลืออีกประมาณครึ่งเล่มนะครับผมของหนังสือนะครับแล้วก็การทดลองที่ไม่ค่อยได้ทำมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าหนูอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพหรือว่าการทดลองที่จริงเพราะหลายๆอย่างหนูไม่ต้องเสียเงินซื้อหรือว่าลองทดลองเองนะครับอย่างที่ไม่เข้าใจเราสามารถทดลองได้นะครับผมจากที่โรงเรียนนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังมาเรียนโรงเรียนไม่ได้เนาะเราก็เลยจะต้องรอนิดนึงนะครับผมให้สถานการณ์กลับมาปกตินะครับทีนี้เรามาต่อกันของเรื่องที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเราจะอยู่กันในหน้านี้ หน้านี้นะครับผม เดี๋ยว เป็นหน้าที่ 87 นะครับ หน้าที่ 87นะครับครั้งที่แล้วเราเรียนไปเกี่ยวกับอะไรใครจำได้บ้าง การเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์ใช่ไหมครั้งนี้วันนี้สั้นๆเลยสั้นกว่าครั้งที่แล้วอีกเราจะมาพูดถึงกับการสรุปกันนะครับผมเกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะครับของมนุษย์แล้วก็การดำรงชีวิตนะครับผม เราเปิดมาที่หน้า 88 นะครับอันนี้เขาก็ยังจะเป็นสรุปอยู่กับที่สิ่งที่เราได้เรียนมานะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์ สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้แก่อะไร อาหาร น้ำและอากาศนะครับอาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและให้พลังงานแก่ร่างกายส่วนน้ำและอากาศช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติดังนั้นควรดูแลตนเองโดย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วน และหลากหลายในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายน้ำดื่มสะอาด ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอและอยู่ในที่ที่มีอากาศสะอาดและถ่ายเทได้สะดวกเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตได้อย่างปกติ นะครับอันนี้ก็คือที่เขาสรุปมาให้ฟังนะครับมาดูต่อมา อันนี้เขาจะเป็นการตั้งคำถามครับขอให้หนูตั้งคำถามว่าตั้งคำถามที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของชีวิตของมนุษย์ได้มากกว่า1คำถามนะครับเช่นยารักษาโรคเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตหรือดำรงชีวิตของมนุษย์หรือไม่ไหนครูลองถามซิว่า ยารักษาโรคเนี่ยจำเป็นต่อการดำรงหรือว่าการเติบโตของมนุษย์เราหรือไม่ น่าจะมีคนคิดบ้างแล้วล่ะเดี๋ยวครูจะเฉลยเลยนะครับมันจำเป็นนะครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วร่างกายของเราที่โตมานะครับหรือว่าเจริญเติบโตมานั้นมันก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมีนู่นมีนี่เนาะบางคนตากฝนช่วงนี้หน้าฝนเริ่มเข้าหน้าฝนก็เปียกฝนก็ต้องทานยารักษาโรคเพื่อรักษาอาการไม่สบายนะครับผมยารักษาโรคจึงสำคัญอยู่นะกับการเจริญเติบโตของหนูอ้าวทีนี้ มาดูหน้า 89อันนี้เรื่องเกี่ยวกับหมูป่าแหละเหมือนเดิมหมูป่าที่อยู่ในถ้ำนะครับผม เรื่องที่1สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์และมนุษย์นะครับสำคัญสำคัญเลยอาหารน้ำอากาศนะครับสำคัญมากๆนะครับในการใช้ชีวิตของมนุษย์เรานะครับผมถ้าหนูอดอาหารหนูก็ อยู่ได้ไม่นานหนูอดน้ำหนูก็อยู่ได้ไม่นานหนูไม่มีอากาศหายใจหนูก็อยู่ได้ไม่นานนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดูมาต่อนะครับผม เขาบอกว่าอาหารน้ำและอากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตการดำรงชีวิตของสัตว์และมนุษย์อาหารเป็นสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและให้พลังงานแก่ร่างกายน้ำและอากาศช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ จากเหตุการณ์ติดถ้ำของนักฟุตบอลทีมหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายเมื่อปีพ.ศ. 2561 นะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าอาหารน้ำและอากาศเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เพราะการที่พวกเขาติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลา10 วันโดยไม่รับประทานอาหารทำให้ร่างกายอ่อนแอและซูบผอมอย่างเห็นได้ชัดสิ่งแรกในการช่วยเหลือพวกเขาคือการส่งอาหารและน้ำเข้าไปให้ขณะเดียวกันต้องรีบนำพวกเขาออกจากถ้ำให้เร็วที่สุดเพราะอากาศภายในถ้ำลดต่ำลงเรื่อยๆเพื่อให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับอันนี้ใครที่ไม่เคยดูข่าวแต่ก่อนมันจะมีข่าวนี้นะครับเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนที่เป็นนักฟุตบอลนะครับชื่อว่าทีมหมูป่านะครับผมเขาไปออกกำลังกายกันกับโค้ชก็คือครูของเขานั่นเอง นะครับแล้วก็เข้าไปสำรวจในถ้ำนะครับเจอถ้ำอันนึงเข้าไปสำรวจในถ้ำพอเข้าไปแล้วเนี่ยออกมาไม่ทันน้ำมันขึ้นมาปิดนะครับปิดปากถ้ำไว้ทำให้เขาออกไม่ได้ก็เลยติดอยู่ในนั้นแล้วนะครับคนก็เลยตามหากันว่าโอ้โหอยู่ไหนสุดท้ายก็ไปเจอนะครับผมแล้วก็ยังมีชีวิตรอดแต่ก็ซูบผอมเพราะว่าขาดน้ำขาดสารอาหารในลักษณะนั้นเองเขาจึงบอกว่าจะสื่อว่านะครับน้ำอาหารอากาศเนี่ย สำคัญต่อมนุษย์มากๆนะครับผมในการมีชีวิตอยู่ ทีนี้ มาดูหน้า 90 นะครับผม การที่จะให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตได้อย่างปกติเราควรดูแลตนเองโดยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วนหลากหลายและเหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย ดื่มน้ำสะอาดในปริมาณที่เหมาะสม และอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศสะอาดและถ่ายเทได้สะดวกเพื่อให้ร่างกายได้รับแก๊สออกซิเจนอย่างเพียงพอ นอกจากนี้ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีนอกจากเราต้องดูแลตนเองให้ได้รับสิ่งต่างๆอย่างเหมาะสมแล้วเราควรดูแลสัตว์ที่เราเลี้ยงให้ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมและเพียงพอกับ ชนิดและขนาดของสัตว์ ให้น้ำสะอาดอย่างเพียงพอและให้อยู่ในที่อากาศสะอาดและถ่ายเทสะดวกเช่นรู้หรือไม่ว่าในขณะที่มนุษย์และสัตว์เจริญเติบโตร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเราจะได้เรียนรู้กันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็คือหน่วยต่อไปที่เขาจะได้เรียนรู้แล้วนะครับให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะโตได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวโตอีกหน่อยปีหน้าปีหน้าป.4 ป.5 หนูก็จะเริ่มเรียนการโตระบบย่อยอาหารอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมของในวิชาสุขศึกษากับในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ร่างกายเราจะโตได้เนี่ยมันต้องได้รับสารอาหารก็คือการที่เรากินอาหารเข้าไปแล้วมันจะย่อยเปลี่ยนเป็นพลังงานทำให้หนูโตขึ้นนะครับต่อมาก็น้ำนะครับน้ำแล้วก็เป็นอากาศสำคัญมากๆเลยนะครับทีนี้มันจะ จบเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับมันจะมาเรื่องที่2เรื่องวัฏจักรของสัตว์หน้าที่91ครูขอหยุดไว้ก่อนแค่นี้เพราะเดี๋ยวเราจะไปเรียน รอบเดียวครั้งเดียวนะครับผมอันนี้เราก็จะ ได้นะครับ สั้นๆวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่าช่วงนี้วิชาอื่นน่าจะการบ้านเยอะเนาะแล้วก็ของในหน่วยครูเรื่องนี้หน่วยนี้นะครับการบ้านก็ไม่มีแล้วแต่ทีนี้เราจะมาขอนะครับผมสรุปหน่อยเกี่ยวกับ ความสำคัญ นะครับต่อการเจริญเติบโตนะครับของสิ่งมีชีวิตเราเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว1อะไร อาหารเอามีอาหารแล้วต้องมีอะไร อ้าว2น้ำใช่ไหมลายมือสุดสวยของครูอ่านให้ฟังไปด้วยนะลูกจะได้ไม่งงลายมือ และสุดท้ายนะครับ4เอ้ยไม่ใช่2น้ำ3 3อย่างสุดท้ายก็คือ อากาศนะครับสำคัญมากๆเอาทีนี้แล้วถามว่าอย่างอื่นมันมีอีกไหมมันมีครับอย่างเช่นที่ครูบอกแล้วยารักษาโรคกับสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆแล้วแต่เลยในชีวิตเรานะครับผมอาหารความสำคัญของอาหาร แน่นอนล่ะพอหนูกินอาหารเข้าไปหนูก็จะต้องเลือกอาหารที่มันมีประโยชน์อาหารที่มันไม่มีประโยชน์มันก็จะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผมมันก็จะให้คุณประโยชน์ที่น้อยนะครับทำให้ร่างกายของเราโตไม่แข็งแรงนะครับโตไม่เพียงพอนะครับตามสมไม่สมตามวัยของเราแล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับในอาหารควรกินอาหารที่มัน เขาเรียกว่าไงมีประโยชน์นะครับผมถามว่า5หมู่ไหมก็ควรกินให้ครบ5หมู่แต่ปกติเราทานข้าวแล้วอันเนี้ยเรื่องอาหารนะครับครูจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าในเมื่อเรากินข้าวเรากินเนื้อสัตว์อันเนี้ยย่อยออกมาเนี่ยข้าว เนื้อสัตว์เนี่ยพวกเนื้อสัตว์ผัก ใครชอบกินผักอะไรก็กินนะลูกมันมีประโยชน์หมดนะครับผักข้าวเนื้อสัตว์ผักอะไรพวกนี้นะครับมันมีประโยชน์หมดมันจะเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์พัฒนาร่างกายเรานะครับผมเป็นมีอีกหลายอย่างเลยนะเอามาดูอีกอันหนึ่งคือน้ำเนี่ยหลายคนจะถามว่าน้ำแล้วน้ำอัดลมได้ไหมครูน้ำอัดลมนะครับมันก็ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์ตรงที่มันมีน้ำตาลนะครับผมเวลาที่หนูขาดพลังงานหนูสามารถกินมันได้แต่ว่านะครับหลายคนอาจจะไม่ชอบกินหรือหลายคนอาจจะชอบกินจนเกินไปถ้าชอบกินจนเกินไปมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะเป็นแก๊สนะครับแก๊สพวกนี้จะกัดกระเพาะกัดกระดูกเราบางคนไม่ได้กินข้าวแล้วก็กินน้ำอัดลมเลยมันจะทำให้เราปวดท้องนะครับผมหรือว่ากระดูกของเรานั้นไม่แข็งใครอยากแข็งแรงก็อย่ากินน้ำอัดลมในปริมาณที่มันมากเกินไปนะครับผมอย่างครูเนี้ยครูถามว่าครูกินน้ำอัดลมได้ไหมครูกินได้นะแต่ว่าครูจะไม่ชอบกินดีกว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำเปล่าน้ำที่ครูชอบที่สุดคือน้ำเปล่านะครับบางคนถามอ้าวครูแล้วตอนนี้หนูกินชานมไข่มุกได้ไหมได้ครับผมอันนี้เราก็สามารถทานได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วที่ที่ดีที่สุดก็คือ น้ำเปล่านะครับผมน้ำบริสุทธิ์น้ำเปล่าน้ำที่เรากินกันนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยให้ร่างกายไหลเวียนระบบเลือดไหลเวียนส่งสารอาหารอะไรหลายๆอย่างน้ำจะมีประโยชน์หลายๆอย่างเดี๋ยวเราเรียนลึกขึ้นมาอีกเราก็จะรู้ว่าน้ำมันมีประโยชน์จริงๆนะครับผมต่อมาอีกอันนึงอย่างสุดท้ายของเราอากาศเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ มากๆกว่าส่วนอื่นอ้าวอาหารเนี่ย เราไม่ได้กินหมูป่าเนี่ยไอทีมฟุตบอลหมูป่าที่เราอ่านเนี่ยไม่ได้กินอาหารมา10วันยังอยู่ได้นะครับน้ำ ก็ยังพออยู่ได้นะครับแต่พอมาเป็นอากาศเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ อาหารเราสามารถอดได้ นะครับหลายวันเราก็ยังไม่ตายน้ำเราอดได้หลายวันเราก็ยังไม่ตายแต่น้ำจะสำคัญกว่าอาหารอยู่ดีนะครับผมร่างกายต้องการน้ำเนาะแต่อากาศเนี่ย เราอดได้ไม่ถึง3นาทีนะครับผมเรากั้นหายใจได้ไม่ถึง3นาทีแน่นอนนะครับ อากาศสมองจะขาดอากาศหายใจแล้วเราจะตายทันทีเลยเพราะฉะนั้นอากาศนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องการอากาศบริสุทธิ์เราไม่ควรที่จะไปอยู่ในที่ที่เหม็นเน่าเหม็นอับมีกลิ่นสีเยอะๆหรือว่าที่ที่มันไม่พึงประสงค์นะครับอยู่ควรออกมาสมมุติตอนนี้โควิดเนี่ยหนูอาจจะออกมาสูดอากาศเช้าๆหลังฝนตกอะไรเงี้ยหรือว่าสูดอากาศแต่ไม่ใช่ว่าไปที่ที่ผู้คนเยอะพลุกพล่านนะลูกแค่โผล่ออกมาทางหน้าต่างบ้านโผล่มาหน้าบ้านอย่างเงี้ยสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ใต้ต้นไม้ซะหน่อยนะครับผมในช่วงเช้าๆของเราอย่างเงี้ยก็จะได้รับอากาศบริสุทธิ์ให้ร่างกายร่างกายก็เจริญเติบโตเต็มที่นะครับผมก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโตก็ จะมีประมาณนี้นะครับมีไม่มากมีไม่เยอะนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมกับเรื่องง่ายๆพวกนี้แล้วหนูก็จำไปเลยนะสิ่งที่สำคัญนะครับผม อาหารน้ำอากาศนะครับ3อย่างนี้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตที่เหมาะสมของเรานะครับผมและวันนี้ครูเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับป.3 ขอบคุณคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วก็พยายามตั้งใจเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดมันกลับมาปกติเราจะกลับมาเรียนกันแน่นอนนะครับผมอยู่กันให้สนุกเพราะว่าหนูควรวัยหนูควรน่าจะมาโรงเรียนมาเจอเพื่อนมาใช้ชีวิตมากกว่าเนาะ นะครับอยากให้โลกมันหายไปไวช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับเราไม่มีแบบฝึกหัดกันนะไม่มีงานนะครับผม ดูคลิปนี้เสร็จก็สามารถพักผ่อนได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีอีกรอบครับ